สหพันธ์กีฬาแฮนด์บอลนานาชาติชื่นชมไทยจัดการแข่งขัน IHF เอเชีย โทรฟี่ ที่พัทยาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ดร.สมบัติครุพันธ์นายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการสมาคมเดินทางมาเยี่ยมชมการแข่งขันและมอบรางวัลการแข่งขันแฮนด์บอลเยาวชนหญิงนานาชาติ IHF Trophy Women Continental Phase Asian Junior 2025 ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูลซึ่งมีทีมชั้นนำจากเอเชีย 8 ชาติร่วมชิงชัยได้แก่อุซเบกิสถาน อินเดีย ไต้หวัน ฮ่องกง เวียดนาม เติร์กเมนิสถาน อินโดนีเซีย และประเทศไทย แชมป์เป็นของอุซเบกิสถานที่ชนะอินเดียในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนนักกีฬาสาวทีมชาติไทยคว้าอันดับ 7 รายการนี้สหพันธ์กีฬาแฮนด์บอลนานาชาติหรือ IHF มอบให้ประเทศไทยรับหน้าที่จัดการแข่งขันเพื่อพัฒนากีฬาแฮนด์บอลระดับเยาวชนในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งประเทศไทยและเมืองพัทยาได้รับคำชื่นชมจาก IHF รวมถึงชาติที่มาร่วมแข่งขันทั้งมาตรฐานการจัดแข่งขันโรงแรมที่พัก อาหารและสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจาก IFH International Handball Federation ให้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน IFH Trophy ซึ่งเป็นถ้วยพิเศษสำหรับประเทศต่างๆในทั่วโลกเพื่อให้มีโอกาสได้พัฒนากีฬาแฮนด์บอลอย่างเท่าเทียมและเสมอภาคกันขึ้น สมาพันธ์แฮนด์บอลไม่ว่าเอเชียระดับโลกยกย่องประเทศไทยว่าได้มีการจัดการแข่งขันได้ดี ดีตรงนี้คือหนึ่งการต้อนรับที่ดีการดูแลความอำนวยความสะดวกสถานที่พักอาหารและมาตรฐานการจัดการแข่งขันนั้นเยี่ยมยอดเยี่ยมในโอกาสนี้สมาคมแฮนด์บอลประเทศไทยต้องขอบคุณสมาพันธ์แฮนด์บอลโลกสมาพันธ์แฮนด์บอลเอเชียแล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะว่าการกีฬาประเทศไทยกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีได้ความร่วมมืออย่างดียิ่งในการแข่งขันครั้งนี้ในโอกาสนี้หวังอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าพวกเราคงได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งดียิ่งเหมือนเช่นนี้ต่อไปครับ
นอกจากนี้นายกสมาคมแฮนด์บอลไทยเผยถึงความพร้อมของทีมแฮนด์บอลชายและหญิงทีมชาติไทยชุดซีเกมส์มีความพร้อมอย่างมากโดยเฉพาะทีมชายเป็นความหวังเหรียญทองส่วนทีมหญิงมั่นใจจะทำผลงานได้ดีเช่นกันสำหรับกีฬาแฮนด์บอลแข่งขันที่ศูนย์กีฬาในร่มเมืองพัทยาระหว่างวันที่ 9-20 ธันวาคมนี้ครับ